สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่สี่แยก HuaiKhwang นะครับ ด้านหน้าของเรานั้นจะเป็นรถไฟฟ้า MRT HuaiKhwang ประตู1นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ จะเป็น MRT HuaiKhwang ประตู4นะครับ ถ้าใครจะมาเนี่ยสามารถที่จะออกได้ทั้ง2ประตูเนาะ ประตู1ก็ได้แล้วก็ประตู4ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าประตู4เนี่ยก็จะเดินฝั่งนั้นแล้วก็เลี้ยวไปที่ตลาด HuaiKhwang ได้เลย แต่ว่าถ้าที่ประตู1นะฮะเขาก็จะมีของกินทุกคนเนี่ยเขาจะมีแบบว่าตลาดนะครับ ตลาดอยู่ด้านข้างนะฮะ นะก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยเดินไปที่ตลาด HuaiKhwang เนาะ เนี่ยก็คือ เดินไปตรงนี้ แล้วก็อ้อมไป วันนี้เขามีงานขายอาหารอยู่ที่สนามกีฬาห้วยขวางด้วยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 แล้วนะ 6 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างเนี่ย ข้ามตรงนี้เลย ไป ข้ามฝั่งนี้ เพื่อที่เราจะเดินไป เนี่ยจริงๆอ่ะถ้าออกประตู4ออกประตู4มาอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยเห็นไหมประตู4เราก็เดินมาได้เลยแต่ถ้าประตู1เราต้องเดินข้ามถนนมานะครับ ก็จะฟิลประมาณนี้ ด้านนี้ก็จะมี อันนี้เทวาลัยพระพิฆเนศนะครับแล้วก็ไปตรงนู้นดิทางนู้นจะเป็นพระราม 9นะครับ ประชาราษฎร์บำเพ็ญอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเรา เดินไปทางนี้นะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปที่สนามกีฬาห้วยขวางนะครับ เดินไปทางนี้ไปทางนี้ เดินย้อนกลับไป คือตอนนี้เป็นเวลาประมาณแบบ 5 โมงกว่าๆนะครับเกือบ6 โมงเย็นละ เดินมา ช่วงเย็นเขาก็จะเริ่มมีตั้งร้านขายของนะครับ เราต้องเดินไปตรงนี้ เพื่อไปถึง ตรงบริเวณสี่แยกด้านหน้านะครับแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ตอนนี้เราก็เดินมา ที่แบบบริเวณใกล้ๆกับตลาดนะครับเนี่ยถ้าใครจะไปด้านหน้าแล้วก็เข้าไปที่ตลาดก็ได้หรือว่าจะมาถึงสี่แยกตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ได้นะครับสังเกตคลินิกสมชายนะครับคลินิกแพทย์สมชายตรงนี้เลี้ยวซ้ายเดินเข้าไปก็ได้มันก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเดินทางไปได้เหมือนกัน นี่นะครับทุกคนก็คือเมื่อสักครู่เราเดินมาฝั่งด้านนู้นใช่ไหมเราเดินมาปึ้งปึ้งปึ้งดึงดึงมานี่แล้วก็ข้ามทางมานี่นะครับ มาอีกฝั่งหนึ่ง นี่ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะ เดิน ไปที่บริเวณสนามกีฬาห้วยขวางครับตอนนี้คือคนก็ ทยอยกันแบบ น่าจะเดินไปซื้อของกินแล้วก็ไปหาเดินเล่น เดินมาตอนนี้เป็นดับเพลิงนะครับ เห็นไหมเขาจะเขียนว่าสถานีดับเพลิง HuaiKhwang แล้วก็นี่เราเดินมาตรงนี้ <laughs> เดินมาจากรถไฟฟ้าจริงๆถ้าใครไม่เดินมานะสมมติว่าแบบใครจะมาอะไรเงี้ยไม่อยากเดินมาก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์ตรง รถไฟฟ้าได้ครับบอกเขาว่ามาสนามกีฬาห้วยขวางนะครับ เพราะว่าถ้าเดินมามันก็ระยะหนึ่งอยู่เนาะ แต่คือซันเดินบ่อย ซันก็เลยแบบชิล เดินได้เรื่อยๆนู่นเห็นไฟแล้วเนี่ย อันนี้สถานีตำรวจ สถานีตำรวจเทศบาลห้วยขวางเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับสถานีตำรวจแล้วก็สถานีดับเพลิงห้วยขวางนะครับ เนี่ยเดินไปเนี่ยด้านหน้าเลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้ว นิดเดียวเอง ทุกคนเดินมาถึงแล้วนะฮะ ปื๊ดดูนู่นไง เป็นแบบว่ามีไฟมีอะไร เนี่ยเขาบอกว่าเป็นงานวันลอยกระทงสนามกีฬาห้วยขวางนะครับ ชมชิมช็อปนะครับตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน มีรถเมล์ผ่านด้วยนะ โอ้โหดนตรี นี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันดีกว่าไปเดินดูว่าในงานเขามีอะไรขายบ้างมีวินมอเตอร์ไซค์เยอะมาก ข้ามไปตรงนู้น โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่บริเวณงานแล้วนะครับเป็นงานลอยกระทงชมช็อปชิลชิม <laughs> ชมชิมช็อปช็อปแชม เอ้ย นี่ มาแบบว่า หาร้านของกิน นี่ทุกคน มีแบบว่า ของทอด เป็นพอเพียงหอยทอด พอเพียงหอยทอดนะครับ ในราคา30 บาทเท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเนื้อย่างนะฮะ สนใจก็ลองแวะมาได้นะ HuaiKhwang HuaiKhwang ด้านนู้นเป็นแบบ ไส้กรอก6 บาท ด้านนี้มีขนมนะครับเค้กทำเองนะชิ้นละ10 บาททุกคนอุ้ยน่ากินมากเลย เป็นเค้กนะครับ ฝั่งด้านนี้มีอะไรด้านนี้ก็เป็นแบบว่าพวกยำชามะนาวเนี่ยยำของกินอะไรต่างๆนะครับ โอ้ทางฮูลูนะครับ20 บาท20 บาทเอง เห็นนะ อันนี้คือซอยแรกนะครับ ก็จะมีร้านอาหารด้วยนะเป็นแบบว่าขนมจีนนะครับเดี๋ยวให้ดู มีขนมจีนก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับมีก๋วยเตี๋ยวเรือและนี่จะเป็นขนมจีนนะครับ น่ากินน่ากินนะ มาทุกรอบเราก็จะมากินอันนี้ เป็นแผ่น35 บาทเป็นไม้นู่นเราจะไปกินเป็นถุงๆอ่ะแล้วก็จะไม่ใส่ เอาอันนู้นครับถุงหนึ่ง นี่ นี่ได้แล้วถุงหนึ่งเนี่ยแบบนี้ มันเส้นทอดกรอบอร่อยมากเลยนะมันจะกรุบกรุบมันจะแบบว่าชิวอันนี้ก็มี ไม้ละ10 บาท อ๋อเนี่ยมีแบบว่า ไม้ละ10 บาท เป็นแบบว่ายำฟรีนะครับ ไม้ละ10ไม้ละ10อุ้ยด้านนี้ก็มีด้านนี้เป็นปูม้าตัวละ35 3ตัว100ด้านนู้นก็มี4ตัว มีตัวละ50ตัวมีแซลมอน อุ้ยดู ของกิน อ๋อนี่นะ ทอดผักกาย ของทอดดูของทอดของอะไร ซูชิก็มีนะครับ10 บาทเอามาดูด้านนี้สิอุ้ยนี่10 แถม 1อ๋อเป็นแบบ มีไข่ด้วยไข่ทรงเครื่อง เนี่ย เขาทอดแบบว่าน่ากินมากเลยทุกคน ดูดิ <laughs> ซูชิ คนเยอะเอ้ยเห็นปะแบบอุ้ยด้านนี้เป็นแบบว่าต้มแซ่บนะครับ ก็คือเลือกเองได้เลยต้มแซ่บ มันมีเอ็นมีอะไรเงี้ยนะนี่นะเขาจะมีแบบว่าร้านต้มแซ่บหม้อยักษ์บายโตโต น่ากินมาก ฝั่งด้านนี้นอกจากมันจะมีต้มแซ่บแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบอาหาร เป็นแซลมอนดองมีแบบแซลมอนนี่นะแซลมอนซาชิมิ100 บาทนะครับ น่ากินมากเลยอ่ะดูดิ เอาไปเดี๋ยวเราไปเดินดู หลังจากเดินดูนิดนึงเรารู้สึกว่าบล็อกร้านค้าเป็นบล็อกเดิมกับครั้งที่แล้วเลยนะ คือถ้าใครบอกว่ามาซื้อสินค้าแล้วก็เดินแบบรู้สึกว่าอยากซื้ออาหารร้านเดิมเนี่ย มาเหมือนเดิมได้เลยทุกคน เพราะว่า ร้านค้าเขาเป็นบล็อกเดิมเลยนี่มีแบบว่านกกระทาหั่นนะครับฝั่งด้านนี้ก็มีของขายเยอะแยะเลย อาหารมันจะ ก็เป็นแบบ ของกินส่วนมากของกินเยอะเนาะ โอ้ด้านนี้มีข้าวเกรียบทุกคนข้าวเกรียบห่อละ30 บาท โอ้ ข้าวเกรียบห่อละ30ให้ดูบรรยากาศอันนี้คือเป็นบรรยากาศ ทางของ สวนสนุกนะครับ โอ้ มีน้ำแก้วละ10สายไหมขนมสายไหมนะครับ นี่เลย มันก็จะมีเป็นแบบโซนเครื่องเล่นแล้วก็เป็นแบบว่ายิงตุ๊กตานะฮะมีตุ๊กตา มีชิงช้าสวรรค์นะครับมีม้าหมุนอะไรเงี้ยนะเป็นของเด็กๆเนาะให้เด็กๆมาเล่นเนาะ ไปขอเดินดูก่อนนะว่าแบบมีอะไรเพิ่มเติมผัดหมี่โคราชเจ้าเก่า ผัดหมี่ นี่มีผัดหมี่มีหลายอย่างนะผัดหมี่ผัดหมูอุ๊ยอันนี้ก็มี สถานีต้ม อุ้ยเป็นแบบว่าต้มไก่บ้านต้มแซ่บนะต้มแซ่บต้มตีนไก่อะไรเงี้ยเนาะ โอ้หอมมาก หอมมากร้านน้ำ
เมื่อวานนี้จะดึงไม่ได้ดึงพวกเผาไปหมดแล้ว
นี่สายไหมนะครับ สายไหมโรตีอยุธยา อันนี้ก็คือมีพวก35 บาท สนใจก็แวะมาได้นะครับพุทธกวนอุ้ยพุทธกวนข้าวเหนียวแดงอย่างเงี้ยนะ มีแบบว่าขนมเยอะแยะมากมาย ด้านนี้เป็นปู อาหารปูนา อ่องมันปู160มีน้ำปูด้วย140ให้ดูด้านนี้ อันนี้ร้านน้ำแล้วก็ปูม้านี่มียำเต็มเลยทุกคน แมงกะพรุนปูม้านะครับทะเลดอง100อะไรอย่างเงี้ยนะ ร้านน้ำเขา จริงๆเขาแบบว่าจริงๆนะเขาเหมือนแบบว่าวางบล็อกร้านค้าเป็นบล็อกเดิมอ่ะ <laughs> ทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนครั้งที่แล้วประมาณแบบ3 เดือนได้แล้วมั้ง ร้านค้าก็น่าจะประมูลเหมือนเดิมอ่ะเนาะ แต่ละร้าน ขายดีนะไม่ใช่ว่าแบบคนซื้อคือเห็นว่าเป็นแบบว่าตลาดเล็กๆหรือว่าเป็นงานเล็กๆอย่างเงี้ยแต่การซื้อของคนนี่คือแบบเต็มที่เลยนะ คือเขาแบบว่า มาเพื่อมาซื้อของกินมาช้อปปิ้งของกินกันอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้แบบ ไม่ได้มาเดินเล่นเฉยๆอะไรเงี้ยเนาะ คือแบบว่ามาซื้อของกินกันเยอะแยะเลย อ่ะมาดูด้านนี้กัน อันนี้เป็นแบบลูกชิ้น โอ้ยมีหมึกด้วย แล้วก็ลูกชิ้นนะครับไม้ละ10 บาทในนี้เป็นร้านน้ำ ด้านในเขาก็จะเป็นแบบว่าร้านขายของทั่วไปนะครับอันนี้เราเดินโซนของกินพาเดินโซนของกินก่อนนะเนี่ยครั้งที่แล้ว เรามากินแบบ
แถวนี้สุดเองยกมือนะคะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว
น้องหมูเด้งสีน้ำตาลค่ะจัดมา
อุ้ยแต่ว่าขนมจีนก็น่ากิน กินขนมจีนไหมทุกคนเดี๋ยวรอดูก่อน้
หมูเด้งหมูเด ง
อุ้ยได้น้องหมูเด้งไปแล้วว่า
ไปค่ะจัดไป
<laughs> พี่เขาได้น้องหมูเด้งไปแล้ว
มีให้เลือกหลากหลายนะของรางวัลเลือกได้หมดเลยตุ๊กตาก็หลายแบบหลายสีด้วย
อันนี้โซนแบบว่ากิจกรรมนะครับ
59แล้วขอบคุณค่ะ ไปดีกว่าไม่มีใครเพิ่มไม่เรียกแล้ว
10 บาทเท่านั้น
เชิญครับมาดูมาชมกันก่อนนะครับ ไม่มาดูก็ไม่รู้จะว่ายังไงของถูกแบบนี้มีให้คุณเลือกกันมากมาย
ไม่อยากได้อะไรแต่ว่าได้ยิน 10 บาทเข้าก่อน <laughs> ได้ยินคำว่า10 บาทเข้ามาก่อน
ถูกดีมีคุณภาพอย่างน้ำยาล้างจานขวดใหญ่
โอ้ของแบบเยอะแยะเลยอะ
500 ซีซีนี่ก็10 บาทนะครับไม่ใช่ของปลอมนะครับมีอย.
ทุกอย่าง10 บาททุกอย่าง10 บาททุกคน
มาตรฐานอุตสาหกรรมทุกขวดเป็นชุดล้างจานไว้ขัดหม้อ
ทางนี้ก็มี ทุกอย่าง10 บาท10 บาทไข่คุ้งไข่ควง
กระทะ เหล็กปิ้งเหล็กย่างทุกอย่าง10 บาท
อ๋อทิชชู่
10 บาทครับ แปรงซักผ้าถูผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มแปรงขัดห้องน้ำ
อันนี้คือเป็นโซน
แปรงล้าง
กิจกรรมเหมือนกัน
ไม้จิ้มฟัน ขายกัน10 บาทนะครับแปรงสีฟัน3ด้าม10 บาทจุกนมสาย AV หูฟังซาเบ้า
ว้าว
น้ำสายยางของไม้ตะเกียบไม้
ตัว แกะตัวใหญ่จ้า เลือกได้เลยนะคะ ค่ะดอกกระตัวเลยเลยก่อนได้เลย ปลาเลือกปลาเลยค่ะ
ตอนนี้ก็คือเดินเล่นๆเดินวนไปเรื่อยนะโอ้ไก่ย่างนะฮะ อ๋อนี่เป็นขนมจีนแบบขนมจีนลอยน้ำ หมูกระทะนะครับชุดอ๋อหมูกระทะชุดละ39โอ้โห เพลง ปังเวอร์นะครับอยู่ตรงนี้ อ๋อแล้วมันก็มาทะลุตรงจุดที่เป็นเด็กเล่นเหมือนเดิมเนาะ อันนี้คือเป็นแบบว่าเครื่องครัวอะไรต่างๆของใช้ภายในบ้านทุกอย่างอยู่ในนี้หมดนะครับ ไม้กงไม้กวาดอะไรเงี้ยนะ อยากได้อะไรที่เป็นว่าใช้สอยในบ้านก็แวะมาได้แต่ว่าไม่ใช่20 บาทนะ มี10 บาทด้วย นี่10 บาท20 บาท25 บาทแล้วแต่นะฮะ เยอะแยะเลยนี่มีแบบ ร้านขนมนะครับ อันนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋อเป็นแบบว่า ยากิโซบะนะครับ นี่ยากิโซบะน้ำพริก อุ้ยน้ำพริกก็น่ากินเนาะ น้ำพริกแบบเยอะแยะเลยอ่ะ โอ้ยไปดูกุ้งไปดูกุ้ง ดูกุ้งดีกว่า นี่หอยแครง50กุ้ง60 เฮ้ยกุ้งมีกุ้ง หอย50กุ้งไข่อบเกลือ80แล้วก็กุ้งไข่อบเกลือ60มันมี80 60เนาะแล้วแต่เนาะ ด้านนี้ก็มีน้ำพริก หรือว่าจะมาช้อปปิ้งรองเท้าก็ได้ทุกคนคู่ละ59เนี่ย เต็มเลย โอ้ ขนม อุ้ยทางฮูลู20 บาท โอ้กล้วย เรา ไม่มี ไข่มีแบบขนมอะไรต่างๆนานาเยอะแยะเลยทุกคนอยากกินอะไรก็ลองแวะมาดูนะ ของมันเยอะอยู่ <laughs> หมึกอ๋ออันนี้เป็นของทอด แมลงทอด ว้ายแมลงทอดดักแด้20 บาท20 บาท เดี๋ยวขอเดินดูก่อน ว้าของกินเฮ้ยนี่มีร้านน้ำด้วย เออนี่กุ้งเขา60หมดเลยเนาะ ร้านน้ำอะไรเงี้ยนะฮะน้ำ ชาไข่มุก เออ อันนี้เป็นไก่ อ่ะให้ดูบรรยากาศด้านหลัง เนี่ยร้านค้าเยอะมาก อันนี้20 บาท อ๋อมีแบบว่า ร้าน ร้านที่เป็นลูกชิ้นเป็นยำอะไรเงี้ยเยอะเนาะ อันนี้คือไก่ย่างนะครับ ร้านไก่ย่าง ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคน หมึก หมึกย่างก็มี โอ้คนเยอะมากโอ้ยน้ำมะพร้าวปั่นทุกคน มะพร้าวปั่นมะพร้าวปั่น นี่ เกาลัดโอ้ร้านน้ำ โอ้ นี่หมึกไข่ หมึกไข่นะฮะไม่รู้ว่ากินอะไรชา ส้มชาอะไรวิราคาไม่แพงนะทุกคนประมาณ40 บาท45 บาทแล้วแต่ ชาสวรสชามะนาว น่ากินทั้งนั้นเลยแต่ว่าคิวเขาเยอะ มาที่ไรร้านนี้คิวเยอะทุกทีเลยร้านน้ำ นี่อันนี้เป็นร้านยำ ยำหอยนางรมทรงเครื่อง60 บาทเท่านั้นนะครับ หอยนางรมเอ้ยไม่ใช่ปูม้าเริ่มต้นที่ตัวละ35 บาท3ตัว100เออ นี่หรือว่าจะมาด้านนี้ก็ได้หอยนางรม นี่บรรยากาศภายในงานนะครับ เฮ้ยทุกคนตอนนี้มีดักแด้ทอดด้วยนี่ดักแด้ทอดแก้วละ20นะครับหรือว่าจะเป็นถุง60 บาทก็มี โอ้ เดี๋ยวพาไปเดินดูอันนี้เป็นโซนของกินนะครับเดี๋ยวไปเดินดูโซนของใช้โซนอะไรอย่างนี้ดีกว่า วันนี้ติดฟิล์มมือถือเฮ้ยติดฟิล์มมือถือดูเคสก่อนเนี่ย ตอนนี้คือเราพามาเดินฝั่งที่เป็นโซนเสื้อผ้าโซนอะไรต่างๆนะครับ อ๋อ มีเคสมือถือติดฟิล์ม โอ้ยเนี่ยแบบฟิล์มอยู่ด้านหลังนี้เต็มเลยอ่ะทุกคน ส่วนมากอ่ะ เคสเราจะไม่ค่อย ฟิล์มเราจะไม่ค่อยมี นี่ไงทุกคนร้านเสื้อ เนี่ย79 บาท79 บาทเอ้ยเยอะแยะเลย โอ้ด้านนู้นก็มีเดี๋ยวเราเดินเข้าด้านในเดี๋ยว พาไปเดินดูโซนของกินมาแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นแบบ โซนเสื้อผ้าโซนของใช้ นี่ตัวเฮ้ยบ็อกเซอร์49 บาท39ก็มีนะ39แบบนุ่มๆนุ่มๆเนียนๆ เสื้อกล้าม ผ้าม่านก็มีเนี่ย8ผืนละ200เฮ้ย80 บาท เนี่ยผ้าม่านแบบ ชิวๆเนาะเฮ้ยผ้าเช็ดตัว30 30 80 50 35แต่ว่าสำหรับซันนะซันจะซื้อเป็นผ้าเช็ดตัวแห้งง่ายเพราะว่าเดินทางไงการเดินทางมันต้องใช้ผ้าเช็ดตัวที่แบบว่า เช็ดปุ๊บไม่นานคือผ้าแห้งถ้าแบบผ้าเช็ดตัว อุ้ยโอ้ถ้าเป็นผ้าเช็ดตัวที่แบบว่าแห้งยากมันก็ เดินทางลำบากไง กระเป๋าเนี่ยของใช้อะไรต่างๆนานาแบบ gift shop นะครับ คือตอนนี้เราไปถามร้านที่เขารับติดฟิล์มมือถือแล้วก็เคสเนาะ ตอนนี้ซันใช้เป็นแบบ S22 Ultra นะยังเป็น S22 Ultra อยู่เขาบอกว่าถ้าตัว 22 ธรรมดามี แต่ว่าถ้าเป็นแบบพวก S22 Ultra อะไรแบบ 23 Ultra อะไรที่มันเป็น Ultra เขาไม่เอามา <laughs> เพราะว่าราคามันสูง ก็เลยคือเวลาที่มางานเดินงานอย่างเงี้ยจะติดฟิล์มจะหาเคส S22 S23 S24 อย่างเงี้ยไม่ค่อยมีนะทุกคน ถ้าเป็น Samsung อ่ะจะมีแต่ iPhone เยอะมาก แต่ iPhone จะดีตรงที่เวลาที่ติดฟิล์มอ่ะมันง่าย Samsung ก็ มันจะมีรุ่นอื่นน่ะแต่ว่าแบบซีรีส์ S จะไม่ค่อยมี หมูกระทะผ่านมาแล้ว ไปเดี๋ยวลองเดินดู อ๋อเสื้อผ้า โอ้ไป ทุกคน เราก็ มันไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ ก็คือพาเดินดูประมาณนี้นะครับคือมันเป็นงาน ขายของนี่นะ เราก็ทะลุมาอีกฝั่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเราเดินตรงไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะเป็น โซนที่ ขายของสดนะครับอันนี้ก็จะเป็นตลาดนะอันนี้ตรงนี้จะมีทุกวัน ยาวๆไป มีขายทุกวันนะครับ ส่วนมากเวลาที่ไปเดินงานอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเท่าไหร่ เพราะว่า ไม่ค่อยกินอะไร เท่าไหร่ ก็จะกินแบบอาหารเดิมๆข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยวกินแค่อย่างเดียวแบบก็เลยถ้ามาเดินงานก็ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ ก็จะถ้ากินก็คือกินที่งานเลย ก็จะซื้อของเล็กๆน้อยๆกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ส่วนมากก็จะไปซื้อของกินที่บ้านมากกว่า แต่ว่างานนี้คนซื้อของหนักอยู่นะ คนช็อปกันแบบ เนี่ยที่แรกเราเดินมาจากฝั่งนู้น ที่แรกเราเดินเข้าฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เดินอ้อมแล้วก็ออกมาทางฝั่งนี้นี่ตลาดนี่คือตลาด HuaiKhwang นะครับ ตลาดสดนะตอนเช้าก็จะมีของขายเยอะแยะ ซัน เดี๋ยวต้องรอเพื่อนกันเพราะว่าเพื่อนเลิกงานคือตอนนี้ 6:24 น.คือเนี่ย6 โมงนะ6 โมงเย็นนะ 6:24 6:30นั่นเอง มืดแล้วอ่ะเหมือนแบบเหมือนดึกแล้วอ่ะแต่จริงๆคือเพิ่ง6 โมงเย็น แล้วเพื่อนยังไม่เลิกงานเลยเพื่อนยังเลิกงาน 6:30ต้องแบบว่าเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนว่า จะมากินข้าวที่มาเดินงานมาเดินซื้อของหรือเปล่า ผักเราก็เพิ่งซื้อไปเมื่อวันสองวันนี้ยังไม่ได้กินเลย ไป เดี๋ยวก็จะเดินไปตรงรถไฟฟ้ากันเพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนมาก็มา ที่ MRT HuaiKhwang นะครับแล้วก็เดี๋ยวว่ากันว่าจะกลับมาเดินอีกรอบหรือเปล่า อันนี้คือมาเดินพาทุกคนมาเดินเล่นก่อนนะครับ ถ้าเรา กลับมาก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ถ่ายแล้วก็จะมาเดินกินซื้อของกินอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่ได้เดินมาก็จะเดินตลาดตรง MRT HuaiKhwang นะครับมันมีตลาดขายของกินตรงนั้นอยู่ ร้านค้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยถ้าเดินลัดตลาดมา คือมาได้สองทางนะครับมาทางที่เราพาไปเมื่อสักครู่ก็ได้หรือว่าออกมาตรงนี้แล้วก็เดินมาตรงตลาดนี้ก็ได้นะครับ เดินออกมาปุ๊บก็จะเจอตลาดเลยด้านซ้ายจะเป็นตลาดผลไม้นะครับแล้วก็ด้านขวาตรงนี้ เป็นตลาดของอาหารสด อาหารสดเยอะแยะ ไป ตอนนี้เราก็เดินย้อนกลับมานะครับแล้วก็มาตรงตลาดเหมือนเดิมเนี่ยข้างหน้าคือดร.สมชายที่เราเดินเลี้ยวไปนะครับเหมือนเราเดินมาจากรถไฟฟ้าใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวขวาตรงดร.สมชายแล้วก็เดินเข้าไปด้านในแต่ว่าอันนี้คือเราก็อ้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง เหมือนเข้าซ้ายออกขวาอะไรเงี้ย แล้วก็เดินมาถึงดร.สมชายเหมือนเดิมแล้วก็เดินตรงไปเลยนะครับถ้าใครจะไปรถไฟฟ้าคือเดินตรงยาวไปเลยมันก็จะมี เป็นรถไฟฟ้า MRT ประตู1ประตู4ให้เราลงแล้วก็เดินทางกลับนี่ตอนนี้ 6:30 น.เขาก็เริ่มตั้งร้านเตรียมขายของกันแล้วนะ HuaiKhwang ถ้าแบบจะให้คึกคักหน่อยต้องประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับ ของกินขนมเนี่ยเมื่อสักครู่เรามาตรงนี้แล้วเราก็ข้าม หรือว่าจะไปทางฝั่งด้านนี้ก็ได้ เนี่ยเมื่อกี้เราเข้าไปซอยนี้ แล้วเข้าไปถนนนี้ ประชาสงเคราะห์ เดี๋ยวเดินย้อนกลับแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวจะมากันแบบ 2-3 ทุ่มนะ ถ้าใครจะมาเดิน HuaiKhwang ต้องมาเดินดึกๆจริงๆอ่ะถ้ายิ่ง สักแบบ ให้ได้สัก4 ทุ่มก็ดี3 ทุ่ม4 ทุ่มไปแล้วอ่ะร้านค้ามันจะเยอะกว่าปกติ ถ้าแบบช่วงอย่างเงี้ยเห็นไหม ร้านค้าก็คือเป็นร้านค้าประจำอ่ะเขาก็เปิดอยู่แต่ว่าร้านค้าที่เพิ่มเติมอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่มา อ่ะเดี๋ยวซันเดินทางกลับไปรถไฟฟ้าแล้วก็เดี๋ยวรอเพื่อนนะ ก็เดี๋ยวว่ากัน <laughs> อาจจะกินแถวนี้แถวรถไฟฟ้าหรืออาจจะไปเดินเล่นงานอีกรอบหนึ่งนะครับ เจอกันเจอกันบ๊ายบาย นี่ก็จะเป็นอีกประตูหนึ่งที่สามารถเดินทางไปได้นะครับประตู3นะครับก็จะมีประตู1ประตู3แล้วก็ประตู4นะครับที่ออกมาแล้วก็สามารถเดินไปบริเวณตลาด HuaiKhwang แล้วก็สนามกีฬาห้วยขวางได้นะครับเดี๋ยวซันจะลงไป <laughs> รถไฟฟ้าแล้ว